สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนอีกเด้อจ้า นี่เฮ็ดข้าวแลงเด้อจ้าเด้อ นี่เฮ็ดหยังเนาะ นี่เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ อันนี้คลิปนี้ เฮ็ดกินเขา เฮ็ดหยังกินล่ะ ข้าวแลง
ตัวนี้
นี่
สิทอด
เฮ็ดหลายอย่างเด้อจ้า ทอดไก่เนาะ กินอีกคือเก่าตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่อีกมื้อนี้กับมื้ออื่นก็ไปแล้ว
ไปทำงาน
ไปทำมาหากิน
ไม่ใช่ว่าไปนะครับ
<laughs> ไปทำงานเนาะ ไปทำมาหากินเนาะพี่น้อง
ใส่ไปเลย
คันบ่ทำก็บ่ได้กินนี่ หมักแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ทอดไก่
สูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมัน ทอดไก่เอามาแต่โครงมันเขาเอิ้น
แม่น นี่ ช่วงท้ายมัน
ช่วงท้ายมัน นี่ อันนี้แม่นหยังอีกนี่
ปลาหมึก
ปลาหมึกนี่ โอ้ย มื้อนี้มื้อกินแซ่บๆเลย ลูกมาก็อยากให้พ่อให้แม่กินก็จังซี่เลยเนาะจ้าเนาะ มาก็ว่าสิมาพักผ่อนก็บ่ได้พัก
พักแล้วจ้า
เออ โอ้
มันตีตาเลยบ่
นี่ ไปจักบักฮุ่งนำเด้อจ้าเด้อ
บักฮุ่งจ้า กินกับหอยแมงภู่ใหญ่
ไง เออ
อุ้ย นี่
เออ หอยแมงภู่ น้อง มาเฮ็ดซอยกันกินเด้อจ้าเด้อ นี่ เฮ็ดซอยกัน นี่ ตัวนี้ เฮ็ดจังไดตัวนี้
สิลวกเอา
สิลวก กินกับตำส้ม
เออ ใส่ตำส้ม เออ เออ จ้า พอได้
เออ จ้า <laughs> เอา เจ้าพุ่นก็สิทอดไก่ เฮ็ดซอยกันเนาะจ้าเนาะ นี่แหละ แต่มาหากิน มา ลูกก็มาพักผ่อน ก็บ่ได้พัก มาเฮ็ดให้แม่กินคือเก่า แล้วก็มื้ออื่นก็สิได้เข้ากรุงเทพฯไปทำงานเนาะจ้า ต่างคนต่างทำมาหากิน มาส่งหลานชายหน่อย เขามาโรงเรียนเด้อจ้าเด้อ วันที่ 16 ก็เปิดแล้ว ก็เลยมาส่งหลานชายน้องนั่น นี่ นี่พี่น้อง บักหอยเป็นตาน่ากิน เออ นี่ของมักยายเด้อนี่ หอย หอย พี่น้องนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งก็บ่ได้เก็บในเงินไฮ่เงินนาดอก เพิ่นซื้อเอามาให้แม่กิน ผักบุ้งใหญ่ ผักบุ้งขาว นี่ กากหมูมากินตำส้ม เปลี่ยนบรรยากาศกินตำส้ม ของกินของทะเล มื้อนี้ ของทะเล ด้นๆ ค่อยได้มากินเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน ยายเฮ็ดกินกะ <laughs> นี่ ต้มน้ำมันติ
ต้มน้ำลวก
ต้มน้ำลวก ยายเฮ็ดกินก็เบิ่งยายแหน่เด้อจ้าเด้อ <laughs> นี่ต้มน้ำลวก ต้มน้ำลวกปลาหมึก มาจ้านอนนี่ เจ้มื้อนี้สิกินแซ่บๆไปเลยแหละมื้อนี้ เบิ่ง ตัวนี้ผักบั่ว ป๊าด ผักบั่วแดงงามๆ เลย นี่ ไปตลาดมาเนาะจ้าเนาะ นี่ น้อง
ลวกกัน
นี่
ใส่สิงไค ใส่ใบมะกรูดเด้อ ให้มันหอมจ้ะพี่น้อง
สูตรไผสูตรมัน <laughs> เออ
ลวก มื้อนี้สะดุ้งซื่อๆ มันสิได้
มื้อนี้สิตำ บ่ต้องกินดิบ มื้อนี้สิตำแบบทะเลเดี๋ยวนี้
แม่น
ตำส้มทะเล
แม่น
เห็นบ่พี่น้อง เออ งาม ตาทองก็คั่ว ข้าวคั่วใหม่ๆ เลย เพิ่นสิเฮ็ดหยังบุอยู่บัดนี้ โอ้ เฮ็ดหลายอย่างอีหลี คือสิลาบปลาว่า เดี๋ยวจะให้เบิ่งเป็นช็อตเป็นช็อตนะจ๊ะเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง นี่ ใส่น้ำมัน สิทอดไก่เด้อจ้าเด้อ ตาทอง เฮ็ดหยัง
สวัสดีครับ ปิ้งปลาลาบ
โอ้ย หุ่น
ปลาดุก
ลาบเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ <laughs> เออ ตอมพี่ตอมน้องอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ คันลูกสาวมาก็จังซี่แหละ <laughs> เป็นหยังไปอยู่พุ้นว่าจะได
ไปอยู่พุ้นซื้อกินเขา
<laughs> ซื้อแท้
บ่ถืกปากจ้า เฮ็ดแต่ของแซ่บ
นี่ว่าบ่ได้ทำงานก็เลยมาเฮ็ดให้แม่กินเนาะจ้าเนาะ ไปพุ้นก็ซื้อแต่อาหารถุง
แกะ
แกงแกะพุ้นนะ <laughs> แกงแกะก็คือซื้ออาหารถุง
สำเร็จเด้อ
อาหารจ้า สำเร็จ อาจารย์นอนนี่ โอ้ย กี่กุ้งแซ่บๆ เลย มาทางพี้ก็ใส่ไก่ <laughs> แล้วพี้ก็ลูกเขยใส่ไก่ ยายว่าโห ตกใจอะ หลบอย่างคักเลย
โอ้ย
ม่วนๆ นะจ๊ะเนาะ เห็นกินนำ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ ล้างแล้ว นี่ล้างแล้ว แล้วก็จะมาลวกตำใส่ส้มเนาะจ้าเนาะ อีกุ้งกับอีหยังวะ หมูยอ เอา นี่ ตาทองย่างแล้ว ตาทองก็มาเฮ็ด ทั้งพุ้นกับลูกสาวเฮ็ดทั้งพุ้น ทั้งทอดทั้งหยังเฮ็ดซอยกันละอือละอะเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เอาออกจังซี่เด้อจ้าเด้อ ออกแล้วก็สิได้ลาบ ลาบปลาดุก นี่ตาทองแกะแล้วก็พักแล้ว เอาแต่ซี้นมันเด้อจ้าเด้อ นั่นพี่น้อง น้ำปลาแดกเด้อจ้าเด้อ น้ำปลาแดกลงมา โคตรเลย นี่พี่น้อง ลาบปลา โพดโพดบัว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  จากน้ำปลาแดก นี่โคตรเลย สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว น้ำฮ้อนๆ ลงไป สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วเอามาปรุงเนาะจ้ะเนาะ
ใส่พริกด้วยพี่น้อง
ใส่พริกลงไป นี่ ใส่พริกลงไป ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่น้อยเผ็ดน้อย ใส่ผงนัวลงไป สีมือตาทอง
ใส่ชูรส
สีมือไผสีมือมัน ลูกเขยก็ทอดไก่ ลูกสาวก็ลวกผักลวกหญ้าอยู่ทางโน้น ต่างคนต่างทำ <laughs> เออ
มะนาว
ใส่มะนาว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะจ้าเนาะ
ใส่หลายส้มหลาย
นะ โอ้ ก็บอกผิดว่าถืกเนาะ
มันสิแซ่บจังได๋
เออ แซ่บ คันเอาแม่มดแดงก็ใส่ดีเด้เฒ่า เนาะ อ่ะ พี่น้อง คน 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 คุเล่ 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 เอา บัดนี้
โอ้ย คือยังขาวอยู่
ใส่พริกใหม่นะ
พริกอีกตัว
โอ้ย ตะเครื่องหม้อ ใส่สองกระสอนยังขาวอยู่ เอาใส่สาม เอาใส่สี่ <laughs> เอาใส่ห้า โอ้ย ห้าน้อยๆ <laughs> เออ มันบ่เผ็ดดอกเด้อจ้าเด้อ นี่ เห็นบ่พี่น้อง น่ากินบ่ อ๋อ นี่พี่น้อง เอาน้ำใส่อีกแล้วเด้อจ้า คุณเฮ็ดเลยพี่น้อง ไปตลาดมาก็ซื้อปลามาลาบเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้บ่มีปลาบ้านดอกจ้า <laughs> ข้าวคั่วลงไป มักไผมักมัน คนแหน่ก็มักบักนาว คนแหน่ก็มักอันนี้เนาะจ้าเนาะ มักมดแดง เล็กๆ เขี้ยวแข็ง แสงขยัน เอามาใส่ก็แซ่บ นี่ข้าวคั่วลงไปเด้อจ้าเด้อ อุ้ย หอมล่ะพี่น้อง หอมบ่พี่น้อง หอมหอมเลย เอ้า ใส่หอมลงไปเถา อุ้ย ซีมแล้วนะ เอาซีมเบิ่ง หอมลงไปเนาะจ้า หอมเปรย์ มีหอมเปรย์ มีต้นหอม มี
แม่
เอ้ย เอา คนเท้า เอา เลยกูเลยมาเอาในยายเด้อ แฟนคลับจุผู้จุคน ปาด มาเอามากินในยายเด้อมื้อนี้
มากินนำกันเลยพี่น้อง
เออ มากินนำกันเลย กะติกข้าวเหนียวมาตัวไอ้ อุ้ย น่ากิน
ไปย่างมาฮอดไวก็ได้กินไว
<laughs> ใส่น้ำปลาลงไป
น้ำปลาจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้าเนาะ ตำส้มเด้อจ้าเด้อ ตำส้ม ส้มมะลุง มะละกอ เขาเอิ้นตำอีหยังแบบนี้
ตำทะเล
ตำทะเลนะ ตำมั่วไปตำทะเลพุ่นนะ
ตำมั่ว
นี่มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ ใส่น้ำตาลลงไป ลงไป ได้หลายร้อยเด้อพี่น้อง นี่ ปรุงแล้ว อ๋อ นี่พี่น้อง ใส่มะละกอลงไป นี่ อืดพี่น้อง
ใส่ของทะเลด้วยจ้ะ ใส่หมูยอ ใส่ปลาหมึก
นี่พี่น้อง เฮ้ย ขาดบ่หอยแครง <laughs> เนาะ ก็แม่นบ่ เขาใส่บ่หอยแครงมีคือกันเด้เนาะ
แม่น
โอ้ย พี่น้อง น่ากินบ่ มาเด้อ มาเด้อ มื้อ เอิ้นได้คำเดียวคือเอิ้นแฟนคลับจุผู้จุคนมากินนำกัน <laughs> ยั่วยั่วพี่น้อง ยั่วแล้ว เออ นั่น พร้อมเสิร์ฟได้เลยอีกแล้วตัวนี้ ตำเลยกินเลยเด้อพี่น้อง ตำไปโดนบ่ได้ มันสิจืด <laughs> เอาซิม พี่น้อง อุ้ย เยี่ยม มา บัดนี้ หอม ใส่หอมเปรย์ลงไป
ให้มันหอมเลยจ้ะ
หอม หอมเปรย์คือหอมผักอิหยังเขาเอิ้น ภาษาไทย
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง ภาษา
ใส่ตำด้วยพี่น้อง
อ๋อ ไปหาเสิร์ฟได้เลยบัดนี้ นี่กำลังแต่ง เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเห็นบ่ ผักเป็นตาน่ากินเนาะพี่น้อง ผักเบิ่งพู้นเด้อ พู้นก็ผัก ชวนกับน้องสาวมากินในกันเด้อจ้าเด้อ พู้นน้องสาวกำลังเอาของมา นี่ ตอมกันกินละพี่น้อง อ้าง นี่ มีสองกลุ่มเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ ตำส้มตำ อันนี้ ตักลาบเนาะจ้าเนาะ มา บัดนี้มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ
เอามาหลายๆ
พู้นหลานชาย
พี่น้องก็สิขอจบคลิปเด้อจ้า มาตุ้มมาโฮมกินข้าวไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายได้ดีเสมอมา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ
มากินด้วยกันแซ่บๆ จ้า สวัสดี